ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มันอยู่กับผมเกมพัฒนานะครับ มาเล่นเม็ดวอลนะเฮ้ยเจอห้องพอดีเลย ตอนนี้ตู้อยู่ทีมอะไรวะ กาคุงซ่า อยู่ทีมสีส้มเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลองเล่นเซิร์ฟไปก่อนนะก็ชนะนะ ตอนแรกผมก็อยู่สีส้มแล้วนะ อาจมีเสียงพวกการ์ตูนอะไรเข้าหน่อยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้า น่า เสียงแบบยังไงไม่รู้นะ แหบๆหน่อยนะ อีก27 26 25ตัดแป๊บ มาต่อเลยนะครับ มาต่อเลยมา อาโจเว้ย มาต่อกันเลยนะ ด่านแล้ววะเนี่ย เอาผมอยู่ไว้นี่สองคนเหรอวะเนี่ย ครับอ่านบั๊กหน่อยนะแต่ผมถ้าใครยังไม่รู้นะครับเซิร์ฟนี้นะ bw.lbsg.net นะครับ เบสวอลนะครับเบสวอลของอะไรวะเซิร์ฟที่อะไรวะ ทุยเซิร์ฟเล็กเลนอะไรสักอย่างนะ จำไม่ได้นะครับชื่อมัน ชื่อของเจ้าของเซิร์ฟนะ เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับมีหลายเซิร์ฟเวอร์มากนะครับ เมื่อวานผมก็เล่นทั้งเกมไปใช่ป่ะ วันนี้เรามาเล่นเบสบอลกันนะครับ เฮ้ยเพื่อนตั้งกะป้องกันดีๆนะ เดี๋ยวมาเฮ้ยนายเอาเหล็กเปล่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวตก กดย่องแบบ นะครับมาครับนี้ก็ 0.6 เหมือนเดิมนะครับ นะ ต่อง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะ สำหรับคนที่ไม่รู้กันต่อนะแต่ถ้าอยากต่อเลยก็ตกแบบนี้นะครับ นะเนี่ยนี่อันนี้คือที่ของคนต่อเร็วนะครับ นะ ไม่ใช่แล้ว ไอ้เพื่อนนายทำอะไรเนี่ยโอ้ย ไอ้ตอนแรกนี่มันอยู่สีม่วงไม่ใช่หรอวะ เนี่ยตอนแรกผมแข่งกับไอ้นี่มันอยู่สีม่วงนะครับ ไอ้มันป้องกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยสงสัยนี่น่าจะเล่นเป็นใช้ได้นะ ถ้าเรานี้ลงมันไฟจะดับเปล่าวะ โถ่เอ้ยแม่งคัน ลงไม่ได้ อันมีเสียงของพวกอะไรวะ การ์ตูนที่มันลับๆหน่อยเขาเรียกว่าการ์ตูนอะไรวะ การ์ตูนอะไรสักอย่างนี่นะ นั่นแหละการ์ตูนนั่นแหละ มาเวลอะไรนะ ไม่ใช่ซุปเปอร์อุ่น พวกอะไรวะแบ็คแมนอะไรนะ ที่มันเป็นพี่น้องกันอะนั่นแหละการ์ตูนนั่นแหละจำไม่ได้จำชื่อมันไม่ได้นะ เนี่ยใส่เดี๋ยวแลกชุดก่อน จุดใส่หมดนะครับ เฮ้ยลืมอะไรรู้แหละลืมบล็อก บล็อกอาหารนะครับอาหารนี่บางครั้งก็ ลดเร็วมากนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวลดเสียงก่อน แล้วก็มีเสียงเพลงนะครับ ข้างหน้าบ้านครับ งับแล้วก็อาหารนะครับ วันนี้ต้องชนะนะครับ ถ้าแพ้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับเราเล่นกากนะครับพวกเกมพวกนี้นะ เฮ้ยโอ้โหแบบเดียวอาหารลดละ กินแป๊บ ให้เพื่อนต่อเร็วดีวะสีอื่นไปหมดแล้ว น่าดูดิสีมันดิ แมปไม่โหลดว่ะเร็ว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  เอ้ยรู้แล้วลืมอะไร ลืมที่ขูดแป๊บกลับบ้านไปเอา มันต้องไปเอานะมันสำคัญนะครับ เพียงใกล้คันนะ ไก่มันคันอะไรตอนนี้วะเนี่ย ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมาปุ๊บ ไปดีกว่าไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตอนนี้นะผมก็80 subscribe นะจาก100อ่ะ ทำให้หน่อยได้บ้าง นะ ผม80 sub ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะ ที่กดติดตามผมนะครับ นะ ตึน ตึนตึน ตึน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  ตึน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  นะครับเก็บไปหนึ่ง ของก็ทุบเตียงสีแดงได้แล้ว มันกระจอกมากนะครับ สีแดงมีตรงนู้นอยู่คนหนึ่ง ไปฆ่ามันก่อน ไม่เป็นไรอะขึ้นไม่ได้เหรออ้าว ตึนตึน ตึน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  อ่ะมันตกตายไปแล้ว เดี๋ยวน่าตกตายแล้วละมั้ง นี่ครับ นี่ตั้งทางขึ้นแป๊บ นี่ครับปลอดภัยนะครับอย่างนี้ อันหนึ่งต่อตรงนี้ก่อน ประมาณนี้นะปลอดภัยใช้ได้เลย นะครับแล้วก็มาเอาทองตรงนี้นะตรงกลางนะครับ มันจะมีทองให้ จะมีทองให้นะครับ สวัสดีพวก ไออันนี้สีอะไรวะ ไอ้นี่ไงสีอะไรวะเนี่ย สีเขียวสีเขียวนะครับ กรีนนะกรีนนะ ทุย สวัสดี ไอ้มันยังอย่าสลับดิมึงอย่าสลับดิวะ อ้าวผู้หญิงคนนี้เจออยู่ นี่ครับอุดแม่ง อุดแม่งอุดแม่ง แม่งขุดได้เหรอวะ โอ้โห แม่งเลยแผนนี้ใช้ไม่ได้นะ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไอ้บักบัก โอ้โอ้โอ้ตูตาย ตูว่าตูตายแน่เลย เออไม่ตายโอ้โหเหลือตู้แค่นี้ตู้ฆ่าตัวตายก็ได้วะ นะ โอ้ยแม่งเหลือให้อยู่3 4 3 4หลอดเอง นะหลอดนี่เอาไว้แบบ เอาไว้ดูดน้ำดูดอะไรนะไม่ใช่คนละหลอด เราจะไปเอาทองตรงกลาง นะ ตรงกลางอย่าคิดลึกนะครับ มันไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ โดดตรงนี้เลย เออนี่ไง มีทองปะวะ เฮ้ยสี่ก้อนก็ยังดีนะเว้ย ตืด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 โอ้โหดูเสียงโอ้โหมือหนืด ไหนไหนไหน โอ้โหตุ้ยไม่ใช่แล้ว เงียบตอนนี้นับสีชมพูนะ ไม่ค่อยมีคนนะ ทุบเดี๋ยวไปเอาของนะทุบเตียงมันเลย เฮ้ยเหล็กมัน drop หายมาแล้วเหรอวะ โอ้ย อันนี้มันอยู่ฐานสีน้ำเงินเอ้ยตุ้ยสีแดงนะครับ เราจะมาคุมฐานตรงนี้เลย นะ แม่งคุมฐานตรงนี้ละตัว ฐานแล้วมันก็จะออกนะครับนะ เดี๋ยวเราโซโล่ไงโซโล่นะ มันตัวมันเล่น8 คนวะ เออนะ ถ้าจะเล่น8 คนแบบ8 คนนะ น่าจะดีนะ ถ้าวันหลังนะครับ ผมก็จะหามินิเกมใหม่ๆมาให้เล่นนะครับ นะ มาให้ดูนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเล่นพรุ่งนี้ไม่รู้ครับจะลงคลิปดีเปล่านะ ก็ ลงหรือไม่ลงแล้วแต่ครับ แล้วแต่ชีวิตนะตุ้ย เออนี่ไง drop แล้ว จะมาทำ เนี่ยมีดาบนะครับ ดาบหินนะ หินนะ ขอย้ำนะว่าหิน โหแม่ง10เอ๊ะจะ8 นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหยังไม่ได้เรื่องอะไรเลย โอ้นี่ไงเจอแล้ว มาเก็บมาให้หมด เฮ้ยสีโดนทุบยังวะ เฮ้ยยัง สียังอึดอยู่ อันนึงเดี๋ยวแลกเนื้อวัวมาก่อนเนื้อย่างเนื้อย่าง โจ้ย นี่ที่ขุด แล้วก็ชุดเกาะนี่ ชุดเกาะโซ่นะ นะครับ นี่เราเตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถึงเราจะเป็นเลเวล1นะครับที่ขุด ดาบแล้วก็เลเวลเท่าไหร่วะ ดูกัน เฮ้ย เลเวล2นะดาบเรา เฮ้ยมึงอย่าค้างดิ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แซด เออ หายค้างทันที จุดจะแดก เฮ้ยเฮ้ย โถ่เอ้ยบ้า เป่งนะ แม่ง โอ้ยไม่ทำอย่างนี้เลยอ่ะ ไอ้แซด จะแดกอะเนี่ย มีสีอะไรบ้างเนี่ย ไอ้สีนี้เนี่ยน่าจะโหดใช้ได้นะ สีกรีนนะสีกรีน โอ้ดูฟังมัน ใช้ได้เลย โหดนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยโจะโจะโจะเป็นไงเป็นไงโอ้โหเฮ้ยโอ้โหมันยังไงไม่รู้ ผมดาบอะนะแต่มัน แบบเป็นมันไม่กดตรงนั้นนะ โอ้โหตัวไปมือเปล่าเลยอย่างเงี้ย โจตัวโหดจะตาย ไม่รู้ซะแล้วโอ้ ไปเลยเนี่ยตัวใช้ตีเลยนะเฮ้ยอย่าตกอย่าตก ทองว่ะ ทองแม่งตูมาทีไรแม่งไม่ดรอปไปตูสักอันเลย พอก็เดินมานะแม่งดรอปจังเลย ไอ้นี่นี่มันยังไม่รู้เว้ย จอมกูมาแล้ว รู้จักเปล่าโหงเฟยหงอะ อะโจ๊ะอะโจ๊ะเป็นไงโอ้โหไม่กล้าทัน ไอ้ทีมเรามันหายไปไหนวะ มาสิมา ไม่กลัวมึงหรอก มา ตบแม่งตกหมดทุกคนเลย มาดิมึงมาดิมึงมาดิ เฮ้ย สีแล้ววะ สีแชมพูนะชมพู หรือว่าสีม่วงวะ ไม่รู้นะ ตอนนี้เราเรียกหมด โอ้สีแชมพูมีนะ เฮ้ยตอนนี้ตัวโหดสองตัวมันอยู่ตรงนั้น อยู่ข้างล่างโอ้โห ดีดีดี เราจะได้จากการฐานมัน ตึนตึนตื้อตื้อตึน มันมีทีมละ2 คนใช่ไหมเนี่ย จะได้จัดการง่ายๆเนี่ย โต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึก ตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึก ตึกตึกตึกโต๊ะตึก โอ้ยกากจังกากจุง นี่มันกากจุงเลย ที่เหลือก็เหลือแต่ข้าวมัน2ตัว แล้วก็เหลือสีแชมพูนะ เหลือสีแชมพูกับผมนะ นี่ครับสีแชมพู ตูเป็นอะไรตาย นี่ของพืชนะ ไม่ต้องห่วงเฮ้ยเนี่ย หลายคนอาจไม่รู้จักนะครับ นะไม้สติ๊กตำนานรู้จักก็ อันนึงได้ยังวะได้แล้ว รู้จักไหมครับไม้สติ๊กตำนานนะ นี่ครับ knockback นะ knockback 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 เนี่ยผมมันยังไม่รู้ อยู่นี่ครับ จ่อจ่อ จ่อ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 เนี่ยครับโอ้โห ดาบเขาแรงมาก จ่อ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  จ่อเป็นไงเป็นไงเป็นไง โจโจ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงโจโจโจ เป็นไงเป็นไงเป็นไงโจโจ โจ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  โจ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  โจตกไปดิตกไปดิตกไปดิโอ้โห สบายว่ะ งูเป็นไง ดาบเทพดาบเทพเจ้ามา ร้องไห้หมดเลย โอ้ยกากว่ะ เฮ้ยนายอย่ามานะ ตายนะ อย่ามานะตายนะ โอ้แม่ง ทางขึ้นเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขึ้นได้แล้ว ได้ข่าวสีเขียวแม่ง มีของโหดเยอะไปดูดิมันมีกล่องวะ เมื่อกี้ทุบเตียงมันก็ไม่รู้นะไม่ได้ดูอะไรมากเลย มันจะทุบเตียงนะเฮ้ยกลับทางแล้วเนี่ย น่ะ สีแล้ววะ สีแล้ววะเนี่ย สีแล้ววะ อ๋อมันบั๊กนะ มันน่าจะบั๊กแล้วนะ ไป โหคลิปนี้อัดนานนะ ใช้ได้เลยนะ กี่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมง เฮ้ยเฮ้ย มันเอาว่ะ เด็กมันเอาว่ะ เอ้ยอย่าทำร้ายทีมตู ออกไป โอ้ดูครับมันปั๊มของจนโหดหมดเลย นี่มันโหดใช้ได้เลยนะเนี่ย มันโหดนักเหรอ เดี๋ยวมึงเจอมึงเจอ รู้จักเปล่า เหินเอ้ย เฮ้ยไฟหงอะเอ๊ะไม่ใช่วะ มันชื่อหงไฟหงเออ มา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 ประลองกูมา มาดิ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 เฟลลี่เฟลลี่เออเฟลลี่ จ้าเอ๋จ้าเอ๋มามา ลงมาดิลงมา ลงมาดิโอ้กากว่ะ โอ้ลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิลงมาดิ รู้จักเปล่า โอ้ไฟหงอะ เฮ้ยสัตว์เฮ้ยจุดจะตายเฮ้ยเดี๋ยวตายโอ้โหไม่ โคตรโคตรกาก โอ้ย แม่งทำลายดาบของเทพเจ้า ไม่รู้ซะแล้วนะพวกเนี้ย แต่แม่งโดนแม่งโดนกลัว อันนี้ตูต้องชนะเว้ย ถึงเพื่อนตูจะออกไปก็ นะ กระจอกกระจอกนะพวกนี้ โหเมื่อกี้ใกล้ทุบมันได้แล้วแต่แม่งตีตาย เฮ้ยเจอนี่แหละ นี่โอ้โหต่างมันเลย อย่างเรานี่มันต้อง นี่ก็อย่างนี้ กระจอกเกิน ต้องเอา นี่เลยนี่ หนึ่งปั๊มปั๊มปั๊มนี้ก่อนได้แล้ว knock back knock back เอ้ยโอ้โหไม่เอาชุด จอนี้ แค่นี้แหละ ชนะใสๆอะ รู้จักเปล่าลูฟี่อะ หมัดปืนกลยางยืดอะ รู้จักป่ะไอ้หนู เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มาตูมาแล้ว อุ้ยโอ้โหชิเป่ง ตกตายอีก โถ่เอ้ย บาดยิง โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  มาดิปั๊มปั๊มปั๊ม เฮ้ยมาดินี่แหละนี่แล้วก็อันไหนวะ อันนี้มา อันนี้ โถม เมื่อกี้ แค่หยอกเล่นนะดู เมื่อกี้ทดสอบว่า ฐานมันแน่นหนาหรือเปล่านั่นแหละ ดูตายเอาจริงนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า แหม แหม นี่ตูมาแล้ว มาดิอยากเจอ knockback ปากกูเปล่า knockback อะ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 เฮ้ยรู้จักเปล่า รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า โอ้มึงใช้อะไรตีตูดู ดูมั่งสิ เฮ้ยต้องขุดได้ ขุดได้สิวะ ตายตายโอ้โหเกือบตาย ไปดิไปดิ มึงเอาไปตาย แดกเค้กแม่งแดกเค้กแม่ง แดกเค้กแม่งก่อนแดกเค้กแม่งแดกเค้ก โอ้เค้กแม่งแดกเลย อะไร หนูเอ้ยทำอะไรกับพี่ ไม่ได้แอมพี่หรอกเอ้ย ตายสิโอ้โหตก พี่เกือบจะชนะเนี่ยโอ้โหนี่คลิปยาวดู ครับก็รู้จักไซตามะเปล่า หลายคนน่าจะรู้จักดีนะ วันพันแมนอะรู้จักไว้หนู โจ เดี๋ยวพิมพ์โชว์เลยไม่รู้นั้นเป็นคนนั้นหรอก เดี๋ยวพิมพ์โชว์เลย ไม่รู้ว่าเป็นคนอะไรอ่ะ โจโอโจ แค่นี้ โอ้โจบอกแล้ววันพันแมน โอ้ไม่เชื่อไม่เชื่อไอ้หนูกากว่ะ เรียนไปเรียนใหม่นะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆอีอี